โอ้โห แอร์ภัณฑิราโชว์บ้าน 30 ปีหลังนี้อยู่มาตั้งแต่เกิด วันที่ 21 มีนาคม 2566 แอร์ภัณฑิราได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านของตัวเองหลังที่อยู่ตั้งแต่เกิด โดยโพสต์นี้แอร์ได้เขียนแคปชั่นว่า อยากกลับไปอยู่บ้านแล้ววอวอ อกมาทำงานอยู่คอนโดนานเพิ่งสังเกตว่าท้องฟ้าที่บ้านสวยจัง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 30 กว่าปีแห่งความทรงจำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เบบี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางทีบ้านก็อาจจะไม่ใช่สถานที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบอุ่นและมีความสุขเสมอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม I'm so lucky เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันนี่แอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่อแอเอง และต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้หลังใหญ่อลังการสุดๆเลยค่ะ